อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง กินป่นปลาแซ่บๆกับผักนึ่งค่ะ ได้บักบวบผักกาดกะจ้อนผักตำลึงมานึ่งค่ะพี่น้อง ปลาก็ได้ปลานิลปลาเข็งค่ะ เอามาจากหนองหลังบ้านค่ะ เก็บต้นหอมไปใส่ป่นค่ะ ปลานี่ก็เอามาคั่วเนาะค่ะพี่น้อง เอาขี้มันออกค่ะ จะนึ่งผักก่อนค่ะ นึ่งบวบ ผักกาดกะจ้อน ผักตำลึงค่ะพี่น้อง นึ่งใส่หวดค่ะ มื้อนี้ใช้เตาถ่านค่ะ นึ่งผักเสร็จแล้วมาต้ม ต้มปลาป่นค่ะพี่น้อง ใส่น้ำครึ่งหม้อค่ะ ใส่ตะไคร้ บักพริกดิบค่ะ ใบบักขามอ่อน แล้วก็เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้อง ปลาร้ามื้อนี้จะกรองเป็นโตใส่ค่ะ ต้องรอหม้อเดือดซะก่อนค่ะ หม้อฟดแล้วเราก็กรองปลาร้าใส่เนาะค่ะ กรองเป็นโตใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง ถ้าน้ำบ่เดือดมันจะบ่เปื่อยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาปลาลงไปต้มค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วปิดฝาไว้จนปลาสุกค่ะพี่น้อง ปลาเข็ง ปลานิลค่ะ ปลาชนิดอื่นก็เอามาต้มป่นก็แซ่บเบิดค่ะพี่น้อง ปลาข่อ ปลาดุกจั่งซี้ค่ะ ต้มแบบเดียวกันเลยจ้า ป่นปลากินยามใดก็แซ่บค่ะพี่น้อง ว่าแต่มีผักกับเนาะค่ะ ต้มสุกแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ พริกนี่จะใช้พริกสดต้มหรือว่าจะใส่เป็นพริกป่นก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ส่วนมากอยู่บ้านก็จะใช้เป็นพริกต้มค่ะ อันนี้ผักหอมค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมแดงซอยค่ะพี่น้อง ตำบักพริกซะก่อนค่ะ บักพริกต้มค่ะ เสร็จแล้วเราก็แกะเนื้อปลาลงไปค่ะ ตำพริกใส่เนื้อปลาลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี หอมแดง แล้วค่อยตำค่ะพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันเสร็จแล้วจั่งปรุงรสค่ะ ถ้ามีผักหอมเปรย์ก็ใส่นำได้เด้อจ้า ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ค่ะ ตำให้มันหอมเข้ากันซะก่อนจั่งใส่เครื่องปรุงค่ะ ป่นปลาจะใส่ชูรสน้ำปลาสองอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลาร้าเกลือนี่ใส่ในน้ำต้มปลาไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำต้มปลาเราก็ใส่ลงไป กะให้มันพอดีค่ะ บ่ บ่หลายเกินไป น้ำปลาก็ค่อยค่อยใส่ทีละหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงนัวค่ะ เสร็จแล้วก็ยั่วให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ป่นปลานิลปลาเข็งแซ่บแซ่บค่ะ จ้ำป่นกับนึ่งผักนี่สุดยอดเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า